ตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี modem stick ปล่อย Wi-Fi ไม่ได้นะ มันเป็นเหมือน ยู เอส บี modem อะที่มันใส่ซิมได้ รับสัญญาณ สี่จี นะครับ ใส่ได้ทุกซิม รองรับที่ความถี่ band หนึ่งสามแปด สี่ศูนย์ ไม่ได้ band ยี่สิบแปด นะ ก็ ไม่เป็นไร ใช้งานได้ทุกซิม รองรับ speed สูงสุดอยู่ที่ดาวน์โหลด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ ข้อดีของมันก็คือขนาดมันเล็ก มันต่อเสาได้ แบบนี้ก็ช่วยให้การติดตั้งใช้งาน ถ้าพื้นที่นั้นมีสัญญาณน้อย เราก็สามารถต่อเสาได้ ขนาดมันค่อนข้างบางนะ ขนาดก็เท่านี้เองเล็กๆนะครับ ใส่ในมือได้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะ เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ ไม่ต้องลงไดรเวอร์เลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ก็ใช้งานได้เลย เรา run ระบบประมาณสัก สิบ วินะครับ นี้ต่อผ่านคอมนะครับ นี่มันก็จะขึ้น ผมใส่ ซิม เอ เอส เข้าไป นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานประมาณนี้ ผมขอปิด นะครับ มีในส่วนของการตั้งค่า ตัวนี้ตั้งค่า lock band ความถี่ได้นะครับ ผมตั้งให้มันเลือกเฉพาะ สี่จี ค่อนข้างแรงนะ คือประสิทธิภาพเนี่ยผมต้องบอกว่า โอ้โห มันโอเคเลยนะครับ นี่ใส่ ซิม เอ เอส เข้าไป นี่ประมาณนี้ ดูค่าอัปโหลด แรงมากนะ ถือว่าแรงมากนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Tiny แล้วก็ โมเด็ม ยู เอส บี stick แบบ ของทาง Huawei ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลที่เป็นตัว E สามสามเจ็ดสอง นะครับ เป็นตัวนี้ นี่ที่ผมต่ออยู่นะครับ ผมใส่ไป ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เพื่อที่จะรวมเน็ตโดยใช้เจ้าตัว Tiny ในการรวมอินเทอร์เน็ต แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี modem stick ซึ่ง ปล่อย Wi-Fi ไม่ได้นะ มันเป็นเหมือน ยู เอส บี modem อะที่มันใส่ซิมได้ แล้วก็ตัวนี้รับสัญญาณ สี่จี นะครับ ใส่ได้ทุกซิม ตัว สี่จี เนี่ยรองรับที่ความถี่ band หนึ่งสามแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับ ไม่ได้ band ยี่สิบแปด นะ ก็ ไม่เป็นไร ที่แค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ทุกซิม รองรับ speed สูงสุดอยู่ที่ดาวน์โหลด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ พอมาใช้งานในบ้านเราก็ประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ เมก มันแล้วแต่ความถี่แล้วแต่ซิมนะ แล้วแต่โปรโมชั่นซิมด้วย ข้อดีของมันก็คือขนาดมันเล็ก แล้วก็ที่สำคัญคือมันต่อเสาได้ แบบนี้ก็ช่วยให้การติดตั้งใช้งานเนี่ย เวลาเอาไปใช้งานมันก็จะสะดวก ถ้าพื้นที่นั้นมีสัญญาณน้อย เราก็สามารถต่อเสาได้ เสาเป็นแบบ เอส เอ็ม เอ อ๋อ ไม่ใช่ เอส เอ็ม เอ เสาเป็นแบบ ซี อาร์ ซี เก้า นะครับ หัวมันจะเล็กๆเป็นหัวเข็ม ก็ต้องดูมาตรฐานในตัวเสาอากาศด้วยนะ ไอตัว Connector ด้วยนะครับ ถ้าจะเอามาต่อ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Huawei เนี่ยประสิทธิภาพในการรับสัญญาณเสาอากาศภายในเนี่ยมันทำมาได้ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ คือเสียบเข้าไปนะรับรองถ้ามีสัญญาณอยู่บ้างเนี่ยก็ใช้งานได้แหละนะครับไม่จำเป็นจะต้องต่อเสาก็ได้ แต่ถ้าต้องการเสถียรจริงๆ ก็อาจจะต้องวิ่งหาเสามาต่อนะครับ การต่อเสาให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเสารับสัญญาณดีขึ้นนะครับ ตัวเสาเนี่ยก็ก็ควรจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่า เสาหนวดกุ้งที่เขาแถมกันใช้ได้ไหมก็ ใช้ได้อาจจะไม่เยอะนะครับ สู้เราตั้งแบบนี้อุปกรณ์ตั้งชี้ขึ้นแบบนี้ก็เพียงพอแล้ว ผมว่าพอๆกันนะถ้าจะต่อเสาให้มันใช้ได้ก็ควรเป็นเสาที่มีขนาดใหญ่ ขนาดมันค่อนข้างบางนะ ขนาดก็เท่านี้เองเล็กๆนะครับ ใส่ในมือได้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะ แล้วก็ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ ศูนย์จุดเจ็ด เอ คือมันเหมาะที่จะเอามาต่อกับไอ้ตัว Tiny ที่สุดแหละ เพราะว่า พอมาต่อกับ Tiny เนี่ย การที่มันกินไฟน้อยเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของ ลดปัญหาเรื่องของเอ่อเวลาเราต่อพ่วงเข้าไป สามสี่ การ์ดเนี่ย ไฟไม่ถูกดึงไปใช้งาน ไม่พออ่ะพูดง่ายๆคือบางทีมันจะต้องไปหาตัวอะแดปเตอร์แปลงตัวปลั๊กชาร์จแบบเนี้ยที่มีกำลังค่อนข้างสูงเอามาเสียบอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แน่นอนขนาดมันค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับเจ้าตัว E แปดสามเจ็ดสอง ตัวนี้เป็น E แปดสามเจ็ดสอง นะครับ หน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะปล่อย Wi-Fi ได้ ตัวนี้ปล่อย Wi-Fi ไม่ได้นะ เป็น ยู เอส บี modem คือขนาดมันจะหนากว่าถ้าเป็น E แปดสามเจ็ดสอง อะเวลาต่อมันจะปิดเบียดกัน เพราะฉะนั้นการระบายความร้อนพูดถึงตัวนี้มันก็จะดีกว่าเห็นไหมมันก็จะมีช่องว่างนิดนึง ถ้าคุณต่อเรียงกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณถอดตัวนี้ออกมา เอามาเสียบตรงนี้แทน แบบนี้ อ่า มันก็จะยิ่งมีช่องว่างเยอะ จริงตัวนี้ก็ทำได้แหละ แต่ว่าตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือมันกินไฟเยอะกว่าไง เออ พอมันกินไฟเยอะกว่า เวลาเราไปใช้งานนอกสถานที่เราเสียบผ่าน power bank ไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ยเสียบเป็น power bank เข้าไป บางทีมันก็ อาจจะไม่เสถียร นะครับ หรือว่าขนาดเนี่ยมันหนักกว่าด้วยนะ ตัวเนี้ยถ้าต่อไป สามสี่ การ์ดมันก็จะหนักๆ ตัวนี้ก็จะเบาๆ ขนาดก็จะเล็กกว่าประมาณสัก ผมว่าประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ความหนานะ ความสูง ความอะไรเนี่ยพอๆกันนะ ตัวนี้อาจจะสูงกว่าหน่อยนึง นิดนึง เห็นไหม นะครับ แต่ว่าตัวนี้ปล่อย Wi-Fi ได้ โมเดล อี แปดสามเจ็ดสอง ยังไม่ได้นำเข้านะครับ เพราะว่าอ๋อจริงๆมีแผนจะนำเข้าเหมือนกัน แต่ว่าเราเอาเฉพาะตัวนี้มาก่อน เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานมันค่อนข้างใช้งานได้เสถียร แล้วก็ มันเป็น ยู เอส บี stick แบบที่มีติดตั้ง โอ เอส ที่เป็นตัว Hi-Link ของทาง Huawei มาให้ Hi-Link คืออะไรก็คือ โอ เอส ที่ มันเป็นเหมือนเราเตอร์ตัวเนี้ยก็คือเสียบเข้าไปแล้วมันรองรับไอ้ตัว ดี เอช ซี พี ซึ่งเป็นฟังก์ชัน แลน ไอ พี มันเสียบเข้าไปไม่ต้องลงไดรเวอร์พอมัน run ปุ๊บมันจ่าย ไอ พี ผ่านทาง ยู เอส บี เข้ามาที่ตัวอุปกรณ์เลย ถ้าต่อสามอันแบบนี้ก็ต้องแก้ไขในส่วนที่เป็น LAN ไอ พี ด้วย ซึ่งทางร้านมีจำหน่าย ตอนนี้มีจัดชุดจำหน่ายนะครับ คุณสามารถเลือกตัว Tiny ชุด Standard อย่างเดียว ถ้ามี Air Card มีอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีหรือว่าต้องการ Air Card ที่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นเซตแบบนี้ก็สามารถกดเลือกได้ ผมมีให้เลือกนะครับ ก็ติ๊กเลือกก็ราคาตัวการ์ดเนี่ย ถ้าซื้อพร้อมอุปกรณ์ที่เป็น Tiny เนี่ย ราคาก็จะประหยัดลง เพราะว่าตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวการ์ดนะ ราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าตอนนี้มันหาได้ค่อนข้างยาก แล้วก็ที่สำคัญคือ โมเดลเนี้ยมันออกมานานมากแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ สี่จี อ่ะเมื่อผมว่าน่าจะ เจ็ดแปด ปีแล้วมั้งถ้าเป็นโมเดลนี้นะ แล้วก็ยังมีคนใช้งานอยู่ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่พอมันเป็น Hi-Link ปุ๊บเนี่ย มันสามารถเอาไปต่อกับไอ้พวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที ระบบที่มันต้องการอินเทอร์เน็ตผ่าน ยู เอส บี อะไรเงี้ย มันทำได้ง่าย นั่นเอง เออ มัน มันสามารถเอาไป adapt ใช้งานระบบอินเทอร์เน็ต ไอ โอ ที ได้ ได้กับอุปกรณ์ที่หลากหลายนั่นเอง แล้วก็สามารถใช้งานได้กับเจ้าตัว Tiny โดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมมากมาย แต่ว่าถ้าจะตั้งก็คือจะต้องตั้งไอ้ตัวนี้ให้มันเป็น เอ่อ ให้มีค่า แลน ไอ พี ที่มันต่างกัน เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ใช้งานง่ายไหม ก็ปกติถ้าเราต่อกับคอมนะครับ อันนี้นะ ผมขอถอดอุปกรณ์ที่เป็นสายแลนออกไปก่อนนะครับ เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ ไม่ต้องลงไดรเวอร์เลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ก็ใช้งานได้เลย ตัวนี้เรามีเฉพาะสีดำนะ สีขาวไม่มี เรา run ระบบประมาณสักสิบวินะครับ แล้วก็ตั้งค่าเสร็จแล้วครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีต้องเข้าไปตั้งติ๊กถูกโรมมิ่งติ๊กอะไรต่างๆขึ้นมา แต่ว่าเนี่ยก็คือใช้งานได้เลย ระบบมันก็จะ run อันนี้ต่อผ่านคอมนะครับ นี่มันก็จะขึ้น ผมใส่ ซิม เอ เอส เข้าไปนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานประมาณนี้ ผมขอปิดนะครับ สังเกตว่ามันจะจ่ายเป็น แลน ไอ พี เข้ามาเห็นไหม เป็นแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าตามันนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นที่ใช้งานนะครับ มีในส่วนของการตั้งค่า ตัวนี้ตั้งค่า lock band ความถี่ได้นะครับ ผมตั้งให้มันเลือกเฉพาะ สี่จี มันจะมี สามจี สี่จี ก็ตั้งให้มันเลือก สี่จี ก่อน แล้วก็เลือกติ๊กทุก band เลย แต่ตัวเนี้ยรองรับถ้าเป็นในประเทศไทย หนึ่ง สาม แปด แล้วก็ สี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะ สี่สิบเอ็ด ไม่รองรับมั้ง <laughs> ขออภัยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอ่ะสามแปด ไอตัว ที ดี ดี สามแปด มันเป็น สองพันหกร้อย ตัวนี้ไม่ใช่เนาะ มันจะต้องเป็นเอ่อ สี่สิบเอ็ด ถ้าเป็นในประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็จะได้สามารถแหละใส่ซิม True ดี แท็ก A เอ เอส แล้วก็ซิม เอ็น ที ก็ใช้ได้นะครับ ไอตัว สองพันสาม นี่มี สี่สิบ มาให้แบบนี้ แต่ว่า สองพันสาม ถ้าจะเอามาใช้งานกับตัว LitePort ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าอัปโหลดมันค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ใช้เป็น เอ เอส กับ True ดี แท็ก เป็นหลักละกัน ประมาณนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ พวกความปลอดภัยมีมาให้ครบเลยนะครับ มีมาให้ค่อนข้างเยอะนะ ในส่วนที่เป็นฟังก์ชันพวกนี้ มีอะไรบ้างก็ไปลองศึกษานะครับ หลายคนพวก Special Application อะไรแบบนี้ก็จะมีมาให้ สามารถตั้งพอร์ต ตั้ง ให้มันใช้งานร่วมกับเวลาเราเล่นเกมออนไลน์ หรือว่าแอปพลิเคชันบางอย่างที่เป็นงาน video conference อะไรแบบนี้ มันก็สามารถตั้งพอร์ตเพื่อที่จะ ให้มันผ่าน pass ผ่านในพวก เอ็น เอ เอส ผ่านในพวก Firewall ออกไปได้เลยนะครับ ก็ช่วยลดความหน่วงความอะไรของระบบได้ ประมาณนี้ ใช้งานค่อนข้างง่าย อันนี้คือใช้งานเน็ตได้เลยนะครับ ผมใส่ซิมแบบ อันนี้ซิมที่ใช้งานเป็น เอ ไอ เอส แบบ ซิมแบบอะไรนะ ซิมแบบรายเดือน อ่ะเป็นรายปีเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน YouTube พอดีถ้าเปิด เป็น แบบนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ก็ใช้งานขึ้นมาได้
Motorcycles aren't just machines, they're roaring heartbeat.
ไหมก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทั่วไป ความเร็ว สี่จี ที่เป็นแบบ non ซี เอ เนี่ยก็ สี่สิบห้าสิบ เมกอะถ้าเป็นซิมแบบ Unlimit นะ แต่ถ้าเป็นซิมแบบตัวนี้ก็จำกัดความเร็วอยู่ที่ สิบห้า เมก ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ซิมเดียวก็คือใช้งานได้เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็เปิดใช้งานแบบนี้ ประมาณนี้ เหมาะกับคนที่ มีคอมอยู่ที่บ้าน อาจจะแบบว่าต้องการอุปกรณ์ขนาดเล็ก ก็ไปเสียบ ไม่มีโมเด็ม อาจจะเป็นคอนโดอยู่ใน คอนโดมิเนียม หรือว่าเป็นห้องเช่าของเราอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่สามารถเดินอินเทอร์เน็ตได้ เราก็ต้องการโมเด็มแบบนี้นะครับ มันก็จะง่าย ราคาแพงไหม ก็ต้องบอก <laughs> ราคาค่อนข้างสูงนะ ราคาไม่ลงเลย ยกเว้นมือสองอะเออ มันมี สอง โมเดลนะครับ โมเดลที่ต้องลง driver กับโมเดลที่เป็น Hi-Link เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาใช้งานกับไอ้ตัวเนี้ย หรือว่าไปใช้งานทั่วไปถ้าจะง่ายเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบ Hi-Link version มันจะช่วยให้การใช้งานนั้นทำงานได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เปิดใช้งานผมลอง Speed Test ดูไหม นะครับ ก็ต่อแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็น ทางเลือกหนึ่งขนาดเล็ก ร้อนไหม มันขนาดเล็กแน่นอนมันร้อนนะครับ ก็ใช้งานได้ แต่ว่า Huawei เนี่ย chipset โมเดลเนี่ยค่อนข้างโอเค ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น Qualcomm มั้ง อันนี้เห็นไหม ได้เกือบร้อยเลยเห็นไหม เอ เอส นะ ขึ้นไปนู่นเลยครับ ค่อนข้างแรงนะ คือประสิทธิภาพเนี่ยผมต้องบอกว่า โอ้โห มันโอเคเลยนะครับ นี่ใส่ซิม เอ เอส เข้าไป ซิมตัวนี้เป็นซิมอะไร มันแล้วแต่ว่ามันจับที่ความถี่ไหนนะครับ นี่ประมาณนี้ดูค่าอัปโหลด แรงมากนะ ถือว่าแรงมากนะครับ เอ ให้มาสัญญาณค่อนข้างดีเลย อัปโหลดไม่ขึ้นไป นี่เลยนะครับ ผมใส่ซิม เอ เอส นะ ผมไม่ได้เปิด Wi-Fi นะ สังเกตมันจะจ่ายเป็น LAN ไอ พี มาให้เรานะครับ นี่เห็นไหมผมปิด Wi-Fi ไป แล้วมันจะจ่ายออกมาเป็น ไอ พี LAN เป็น ดี เอช ซี พี มาให้ ก็เป็นเหมือนเราเตอร์อะ แต่ประสิทธิภาพ สุดอึ้งเลยนะครับนะ แรงมากๆนะครับ นี่เอามาอีกทีนึง คีย์ก็ได้ ดูกัน เอ นี่มาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะรับอยู่ที่ซิมอะไรนะ ผมจำไม่ได้ เป็นน่าจะเป็นความถี่ band พันแปดร้อยเนอะมันถึงจะได้ speed สูงประมาณนี้ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ที่ให้ก็ speed สูงสุดรองรับได้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับผ่าน ยู เอส บี นะ เพราะฉะนั้นพอมันต่อเข้ากับ ยู เอส บี เนี่ยมันก็จะแรงแบบนี้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้เสถียรเลยอะถ้าคุณใส่ซิมที่เป็นแบบ Unlimit หรือว่าเป็นซิมแบบรายปีที่เป็นลักษณะไม่ได้จำกัดความเร็ว แต่จำกัดปริมาณการใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับ เอาไปใส่อุปกรณ์ ไอ โอ ที ก็ถือว่าใช้งานได้ดี ค่อนข้างทน แล้วก็มีจำหน่ายแยก เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นในส่วนที่เป็น Lazada Shopee ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แต่ว่าถ้าซื้อพร้อมจริงๆอ่ะผมเอาเข้ามาเพื่อที่จะจำหน่ายกับไอ้ตัวชุด Tiny นะ ก็จะได้ราคาพิเศษ ถ้าคุณติ๊กเลือกมันก็จะลดราคาไปนะครับ ราคาพิเศษแน่นอน แต่ว่าถ้าซื้อเดี่ยวๆเอาไปใช้งานกับอุปกรณ์อื่นก็ใช้ได้ เป็นโมเด็ม ยู เอส บี stick ปล่อย Wi-Fi ไม่ได้นะ ตัวนี้เอาไว้สำหรับใช้งานกับโมเด็ม ใช้งานกับเราเตอร์ เอามาต่อกับเราเตอร์ตัวเนี้ย สมมติตัวนี้เป็นเราเตอร์ที่มันมีช่อง ยู เอส บี แล้วมันสามารถรับการ์ด ยู เอส บี สี่จี อะไรเงี้ย พวก ที พี Link พวก D-Link อย่างตัวนี้เป็นของ จี แอล ไอ Net ก็สามารถเสียบเข้าช่องนี้ที่เป็น ยู เอส บี นะครับ มันก็จะทำให้ตัวนี้เป็นเราเตอร์ สี่จี ขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ปล่อย Wi-Fi ได้ ก็ใช้ได้ ค่อนข้าง Universal เป็นตัวที่ Global เขาใช้งานกัน คือกับเราเตอร์ทุกรุ่นนะผมว่าแทบจะทุกรุ่นนะจะรองรับไอ้ตัว E สามสามเจ็ดสอง นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังอยู่ มันก็เลยยังมีผลิตออกมาเพียงแต่ว่าอาจจะน้อยหน่อย ถ้าจะสั่งก็อาจจะต้องรอเป็นสต็อกกว่าเขาจะทำให้เราอะไรเงี้ย อันนี้ผมสั่งมาประมาณ ห้าสิบ ชุดก่อน ก็ดูประสิทธิภาพก็ค่อนข้างโอเค เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ไม่ได้มีของก๊อปนะ เพราะว่าเอ่อเราก็จะเลือกสั่งจากซัพพลายเออร์ที่ไว้ใจได้นะครับ ก็จะเป็นของแท้มานี่เป็นประมาณนี้ ผมขอปิดโคดิมีไป ใส่ซิมก็เปิดฝาออกนะครับ แล้วก็ซิมเป็นซิมขนาดใหญ่นะ นี่แบบนี้มันใส่ เอส ดี card ได้ตรงข้างล่าง ตรงนี้เป็นช่องใส่ เอส ดี micro เอส ดี card นะครับสำหรับเก็บความจำ Memory ให้มันกลายเป็นแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยอะไรเงี้ย เก็บข้อมูลได้ ไม่แน่ใจว่ารองรับสูงสุดกี่กิก เพราะมันโมเดลเก่าอาจจะแปดกิก หรือว่าอาจจะเกินกว่านั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าต้องการเก็บ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นซิม ถ้าเป็นซิมขนาดเล็กก็ต้องหาเป็นอะแดปเตอร์ซิมมาใส่นะ ผมไม่แกะออกมานะ เพราะขี้เกียจสไลด์ออกนะครับ ก็ไปดูแล้วกัน มันก็จะใส่ตามร่องนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ E สามสามเจ็ดสอง นี่ ประมาณนี้นะครับ รหัสเป็น Huawei โมเดลนี้ ตัวนี้เป็นขายใน Make in China นะ แต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ขายในยุโรปนะครับ ผมจำรหัสไม่ได้ ต่อท้ายมันอะไร ประมาณนี้ เพราะว่ารหัสต่อท้ายเนี่ยมันจะระบุว่าเอ่อมันใช้ความถี่ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็ เออมันจะแบ่งโซนในการขายอะ่ะ เออก็ต้องไปดูสีขาวยังไม่มีมั้งเท่าที่จำไม่ผิดนะ มีแหละ แต่ว่าผมอยากได้สีดำเพราะว่ามันเข้าเซตกับตัวนี้แล้วก็มันไม่เปื้อนง่ายดีนะครับ ต่อเสาก็แกะตรงนี้ออก ประมาณนี้ โอเค ก็มาฝากกันสำหรับเจ้าตัว Huawei E สามสามเจ็ดสอง ก็เป็นโมเด็มนะเขาเรียกเป็นโมเด็มเราเตอร์หรือเปล่า เพราะมันเป็น ดี เอช ซี พี ไง มันไม่ใช่เป็นแบบ ถ้าเป็นโมเด็มทั่วไปมันก็จะต้องแบบลง driver ใช่ไหมเสียบการ์ดไปมี driver install แล้วก็ค่อยใช้งานเป็นเหมือน แอร์การ์ด อะแต่ตัวนี้มันเป็น มันจ่าย ไอ พี ออกมาเลยนะครับ มันมีระบบปฏิบัติการในตัว มันไม่ต้องไปพึ่ง driver ซึ่งเปิดระบบปฏิบัติการขึ้นมาผ่านคอมพิวเตอร์เหมือนสมัยก่อนนะไอ้พวก แอร์การ์ด ที่เป็นของ Sierra Wireless หรือว่าเป็น ยู เอส บี modem stick แบบเก่าเงี้ยมันต้องลง driver ไง อันนี้ก็ตัดปัญหาไปเลย เพราะฉะนั้นเสียบกับอุปกรณ์อะไรที่เป็นเวอร์ชันไหน อาจจะเป็น Windows ที่เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด เวอร์ชันสิบ อย่างตัวนี้ผมใช้เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด เนาะ ก็ใช้งานได้นะครับ ลงใน Ubuntu ก็ใช้ได้แหละ ตัวนี้ใช้งานกับพวก Linux ก็ใช้ได้ นะครับ Macintosh ได้ไหม พวกก็น่าจะได้แหละ เพราะว่ามันแค่เสียบ มันแค่จ่าย มันทำหน้าที่ในการจ่ายเป็น แลน ไอ พี ออกมา เออ มันก็ง่ายๆเลย นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ราคากับอุปกรณ์ก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถ้าซื้อเดี่ยวๆ แต่ถ้าซื้อกับชุดตัวนี้ก็ราคาประหยัดไป ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ประกันให้หนึ่งปีอุปกรณ์นะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่หรือว่าเออ ไม่อยากได้มือสอง ตัวนี้เป็นของใหม่ประกันที่หนึ่งปีนะ โอเค พูดแล้วพูดอีกนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เอามาฝากกัน สวัสดีครับ